สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ ม่อนแจ่มค่ะ ข้อดีนะคะของม่อนแจ่มในหน้าฝนก็คือ สามารถถ่ายรูปหมู่มวลดอกไม้ได้ โดยที่ทัศนวิสัย ชัด ชัดแจ๋ว ดอกไม้จะบานสะพรั่งค่ะ แล้วก็ผู้คนที่มาท่องเที่ยวในช่วงนี้ก็จะไม่ไม่เอ่อไม่เยอะจนเกินไปนะคะ ทำให้เราได้ภาพสวยๆ แล้วก็วิวดีๆ นี่ค่ะ ดอกไม้เยอะแยะเลยอ่ะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปดู วิวกัน จะมีไอหมอกนะคะ ที่มาจากก้อนเมฆ เป็นพักๆ อากาศเย็นสบายค่ะ
อ๋อ บ่ใจ้ครับ ตอนวันนี้พอดีลาอยู่
ตรงนี้เป็นมุมในส่วนของกระท่อม โอ้โห โล่งหมดเลย ปกติจะต้องมาแย่งต่อคิวกันเพื่อหาที่นั่งนะคะ แต่ว่าวันนี้เลือกเลยเต็มที่ ข้อดีของการเที่ยวหน้าฝน ได้อากาศ แล้วก็มวลดอกไม้สดชื่น มีไอหมอกอ่ะ ทะเลหมอกตอนกลางวัน ณ เวลานี้ก็คือ บ่ายโมงนะคะ ไว้เดี๋ยว หาที่เที่ยวสวยๆ อัดคลิปมาให้ดูกันอีกนะคะ วันนี้เท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย